วันนี้เปาเปามาบุกสหแสงชัยเมืองพิจิตร
เป่าเปายกทัพนวัตกรรมใหม่ล่าสุดผ้าอ้อมเจลอัจฉริยะมาไว้ที่นี่แล้ว คุณพ่อคุณแม่หมดห่วงเรื่องรั่วซึมหนาเตอะกันได้เลย เพราะเราบางเพียงหนึ่งมิลลิเมตรแต่ล็อกของเหลวแน่นไม่ไหลย้อน ร้านเดียวครบทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค ของกินของใช้ครบหมด
คุณแม่สาขาพิจิตรไม่ต้องรอกันต่อไปแล้วนะคะ เปาเปามาอยู่กันที่สหแสงชัยสาขาเมืองพิจิตรแล้วค่ะ